วันนี้มีที่พักสำหรับคนสายรักธรรมชาติมาแนะนำ ที่พักแห่งนี้อยู่ในเขื่อนศรีนครินทร์ จังหวัดกาญจนบุรี มีชื่อว่า Sweet Home Floating House บรรยากาศที่นี่เงียบสงบ สวยงาม เหมาะแก่การพักผ่อน นั่งชิล มองน้ำ มองฟ้า มองภูเขา ที่นี่ไม่มีไฟฟ้า เขาใช้โซลาร์เซลล์ เปิดปิดเป็นเวลา ใครที่ชอบทำกิจกรรม ใครที่ชอบสิ่งอำนวยความสะดวกไม่แนะนำที่นี่นะจ๊ะ เพราะว่ากิจกรรมที่นี่ก็มีแค่พายเรือ เล่นน้ำ นั่งชิล หรือใครจะสนทนาธรรมกันก็แล้วแต่สะดวก อ้ออีกอย่างที่เนี่ยอาหารอร่อยนะ ใครที่อยากจะมาชาร์จแบตเพิ่มพลัง แนะนำเลยจ้า Sweet Home Floating House